สวัสดีครับทุกๆคนครับตอนนี้ผมพีรวัตรยังคงอยู่ที่ชั้นสามตึก จี โอ แมน นะครับแล้วก็ตอนนี้ผ่านไปแล้วประมาณหนึ่งชั่วโมงหลังจากเดินเครื่องการผลิตหนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับพิเศษในวาระหนึ่งร้อยวันน้อมอาลัยในหลวงภูมิพลนะครับและตอนนี้ครับผมอยู่กับอีกหนึ่งคนครับ
ดูออกแล้วมันเหมือนกับว่าการพอเราเอาโทรศัพท์มาส่องอ่ะไอ้นี่มันกลายเป็นเหมือนกับจอทีวีเพราะว่ามันจะ
ผมจะให้ทุกคนได้ดู นี่ครับ เป็นคนเบื้องหลังที่ตอนนี้กำลังตื่นเต้นมาก
เกลมันจะพอดี
คุณประนตนะครับผู้อำนวยการฝ่ายสร้างสรรค์และออกแบบไทยรัฐทีวีครับเนี่ยครับคุณประนตครับสแกนให้ดูหน่อยครับนี่คือไทยรัฐ
เกลมันจะ
เอ อาร์ นะครับกำลังสดผ่าน
ใช่ครับอันนี้เป็น
Facebook Live
เป็น เนื้อหาว่าด้วย การทรงกีฬาของในหลวง
ครับ คือถ้าเกิดสแกนไปแล้วจะเกิดภาพเคลื่อนไหวจากด้านล่างคือเป็นภาพนิ่งพระองค์ทรงกีฬาแบดมินตัน
ใช่ครับ
ถ้าสแกนไปแล้วก็จะเป็นภาพเคลื่อนไหวแบบนี้เลยเป็นคลิปเหตุการณ์จริงๆ
ใช่ครับก็เป็นอันนี้เป็นตอนที่ไปทรงเทนนิส
ครับ
กับถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นอดีตนายกรัฐมนตรี ของพม่า
ครับ
ผมจำชื่อไม่ไม่ได้จะเป็นนายกอูอู
นี่คือในพระปรีชาสามารถด้านหมวดการทรงกีฬา
อูทัน อ่า เพราะว่าในหลวงอ่ะ ชอบเล่นเทนนิส
อ๋อเป็นเทนนิสนะครับ
นะก็เล่นเทนนิส อันนี้อันนี้ก็เป็นที่ทรงเรือใบ น่าจะเป็นตอนกีฬาแหลมทองนะครับที่ได้เหรียญที่ได้รางวัลก็คืออันนี้ก็คือภาพที่ได้รางวัลแล้วก็เป็นรางวัลที่หนึ่งก็รางวัลร่วมกับ
ครับ
ฟ้าหญิงองค์โต
ครับ
ครับ แล้วก็หน้าถัดไปเป็นหน้าที่เราตั้งใจออกแบบมาเป็นเรื่องของ เอ่อเรื่องการทรงดนตรี
ครับ
ซึ่งก็
คีตาราชันบทเพลงจากฟ้า
ใช่ ใช่ครับแล้วก็อย่างเพลงแสงเทียนอย่างเนี้ยท่านผู้ชมก็เอาเอาแอปเรามาส่อง
ครับ
ก็จะเป็นเพลงแสงเทียน
อ๋อมีเสียงด้วย
อ่ามีเสียงมีอันนี้เป็นเราเลือกเวอร์ชั่นของคุณสุเทพวงศ์กำแหง ที่ได้ร้องร้องเพลงแสงเทียน ครับ
อ๋อจากโน้ตดนตรีกลายเป็นบทเพลงจริงๆ
ครับ ครับแล้วก็ถัดมาอันนี้ อันนี้เป็นเป็น เดี๋ยวผมขยับนิดนึง
ครับ
อ่าอันนี้เป็น อันนี้ก็จะพิเศษหน่อย ก็จะเป็นกรอบรูปที่เป็นวิดีโอที่ท่านทรงแซกโซโฟน
ครับ
นะครับแล้วก็มีเหมือนกับเป็นหีบเพลง
อ๋อเป็นหีบเพลง
อ่าท่านผู้ชมก็จะสามารถเคลื่อนเคลื่อนไหวกล้อง
ครับ จะมีแบบนี้ทุกหน้าเลยไหมครับคุณประนตครับ
เอ่อมีทุกหน้าแต่ว่าแต่ละหน้าก็จะดีไซน์แตกต่างกันไปบางหน้าก็จะเป็นวิดีโอแล้วก็เป็นเป็นเหมือนกับ immersive กราฟิก
ครับ
immersive ที่คุณพีรวัตร ได้รายงานข่าวทางช่องไทยรัฐทีวีท่านผู้ชมดูอยู่แล้ว
ครับเห็นบอกว่ามีภาพฝนหลวงหรืออะไรแบบนี้ด้วยที่เราปั้นโมเดลขึ้นมา
ใช่ใช่เดี๋ยวผมหาก่อนฝนหลวงน่าจะอยู่
พระมหาชนกก็มีอยู่ในนี้โอ้โหทุกทุกท่านครับเนี่ยครับนี่คือหน้า
อ่าอันนี้อันนี้เป็น
อันนี้คือสกสนะครับ
ใช่เป็นอ่าอันนี้เป็น เป็นฝนหลวงนั่นมันก็ก็จะเห็นอันนี้ก็จะเป็นภาพเครื่องบิน ที่บินขึ้นไปแล้วก็ทำฝนหลวงแต่ว่ามันจะมีสองสองขยัก
ครับ
ขยักที่สองก็จะเป็นอ้าวโทรศัพท์เข้าเดี๋ยว
อ่าครับ
ตัดไปก่อนเดี๋ยวผมรับโทรศัพท์ก่อน
ได้ครับ คุณผู้ชมครับเนี่ยครับบรรยากาศล่าสุดนะครับจากชั้นสามอาคาร จี โอ แมน นะครับเราก็จะเห็นนะครับในขณะที่เครื่องกำลังคงเดินหน้าต่อไปนะครับผมจะให้ทุกคนได้ดูนะครับอีกด้านหนึ่งครับ นี่นะครับ บรรยากาศล่าสุดครับ สายพานการผลิตนะครับ อย่าลืมนะครับว่าถ้าสนใจ ซื้อได้พรุ่งนี้ราคา สิบ บาท ราคาเท่าเดิมเลย ฉบับวันที่ ยี่สิบ มกราคมปี หกสิบ หนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับพิเศษจะแนบไปด้วยสำหรับภาคกลางและกรุงเทพวันที่ ยี่สิบ มกราคมส่วนฉบับ วันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราเนี่ยจะเป็นของภาคเหนือภาคอีสานแล้วก็ภาคใต้ เนี่ยนะครับ พี่ครับสวัสดีครับจุดจุดนี้คือทำอะไรครับจุดนี้
อ่ากำลังเช็คสีอยู่ครับ เพราะว่าสีมันกำลังปรับสีอยู่ที่นั้นด้วยด้วยออโต้อยู่
ต้องเช็ค
อ่าต้องเช็คอยู่ตลอดเลย
ว่าคุณภาพได้ไหม
อ่าได้ไหมครับ
ผิดเพี้ยนหรือเปล่า
อ่าใช่ครับ
เราต้องเช็คจำนวนมากขนาดไหนครับในแต่ละครั้ง
เราต้องเช็คดูไปเรื่อยๆครับ
จนกว่าจะผลิตครบสามล้านฉบับ
อ่าว่าจนกว่าออโต้เขาจะทำงานได้ครับ
ปกติเนี่ยถ้าผลิตหนังสือพิมพ์รายวันประมาณสักล้านฉบับต้องใช้เวลานานแค่ไหนในการตรวจเช็คคุณภาพ
อ๋ออย่างดีก็สิบนาทีฮะ อันนี้เราไม่เคยพิมพ์เลย
ฉบับเก้าดาวไม่เคยพิมพ์มาก่อน
ไม่เคยพิมพ์เลยเราไม่เคยพิมพ์มาก่อนเลย
ต้องใช้เวลานาน
อ่าต้องใช้เวลานานอ่าใช่ครับ
มากกว่าเดิม วิธีการดูคุณภาพตรวจเช็คดูยังไงครับ
อ่าดูเนี่ยว่าสีมันตรงไหม
อ๋อ
อ่าอันนี้มันเหลื่อมอยู่ ที่จริงแล้วมันจะต้องไม่เหลื่อม อ่า
อ๋อคือดูว่าสีมันได้ไหม
อ่าใช่อ่ามันได้ไหมอะไรได้ไหมครับ
อ๋อ ขาดยับหรือเปล่า
อ่าใช่
ดูพวกนี้หมดเลย
อ่าครับ
ในวันวันหนึ่งเนี่ยเราต้องเช็ค แล้วมันมีปริมาณเยอะขนาดไหนครับ
เราต้องเช็คตลอดเวลาครับ เด็ด
อ๋ออ่ะนี่นะครับเป็นบรรยากาศเป็นขนาดนี้นะครับสถานการณ์ล่าสุดครับ
เราต้องเช็คตลอดเวลาเพราะว่าการเปลี่ยนแปลงของมันมีตลอดเวลาเลย
ครับ
เพราะว่าเครื่องพิมพ์มันได้หรืออ่านด้วยคอมพิวเตอร์ก็จริงเราไว้ใจไม่ได้
ครับ
เราก็ต้องเช็คอยู่ตลอดเวลา
ต้องเช็คตลอด
อ่าครับ
สามล้านฉบับเนี่ยคิดว่าใช้เวลาพิมพ์นานแค่ไหนครับ
ใช้เวลาพิมพ์ประมาณเจ็ดชั่วโมงอ่ะ
เจ็ดชั่วโมงจะ
เออสามล้านฉบับนี่ผมว่ายังไม่รู้เหมือนกันนะผมกล่าวว่าประมาณสิบสองชั่วโมง
ประมาณสิบสองชั่วโมงจากเก้าโมงเช้าก็น่าจะไปประมาณถึงช่วงเย็นๆค่ำๆยิงยาวตลอด
พรุ่งนี้เช้าเลยครับ อ่า
แล้วเครื่องเนี่ยเครื่องพิมพ์ที่บอกว่ามีหกเครื่อง
นะ
ที่มีความสามารถกำลังการผลิตสูงสุดใน อาเซียน
เพราะว่า เราจะวิ่งเยเนี่ยเครื่องละห้าหมื่นแล้วเราจะหยุดพัก หยุดพักแล้วเราลาล้างทำความสะอาดเสร็จแล้วเราจะกลับมาวิ่งใหม่ เราจะกลับมาวิ่งใหม่ที่ตรงนั้น
ครับ
ถ้าถ้าไปว่าได้ห้าหมื่นปุ๊บเราก็จะหยุด อ่าแล้วก็เริ่มทำความสะอาดให้เครื่องมันผ่อนคลายให้น้ำมันต่างๆในนั้นมันลดความร้อนลงอ่าเหมือนอย่างเราวิ่งเครื่องรถยนต์น่ะเราต้องไปพักแค่ชั่วโมงหนึ่งแล้วเราก็วิ่งเครื่องต่อเหมือนกันครับระดับเดียวกัน
ครับ
ระดับเดียวกัน
ต่อเนื่องเลย
อ่า
ครับผมได้ครับขอบคุณมากครับพี่ครับ ทุกทุกท่านครับนี่เป็นบรรยากาศล่าสุดนะครับจากพื้นที่ภายใน โรงพิมพ์หนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับพิเศษนะครับในวาระหนึ่งร้อยวันน้อมอาลัยในหลวงภูมิพลนะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกๆท่านนั้นไปดูกันต่อสำรวจเบื้องต้นในวันนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโอกาสสำคัญครับที่ทาง หนังสือพิมพ์ไทยรัฐก็เปิดโอกาสให้ทุกๆคนได้มีโอกาสได้เห็นนะครับว่าโรงพิมพ์นั้นที่บอกว่าสามารถผลิตหนังสือพิมพ์ได้มียอดจำหน่ายสูงสุดในประเทศหนึ่งล้านฉบับต่อวันเป็นหนังสือพิมพ์รายวันนะครับแล้วก็ในวันที่พูดง่ายๆคือหวยออกเนี่ยตัวเลขการจัดพิมพ์ก็จะเพิ่มมากขึ้นอีกแล้วก็เร็วกว่าเดิมอีกนะครับจากชั้นสามตอนนี้ผมกำลังทยอยเดินลงไปในพื้นที่ชั้นหนึ่งนะครับชั้นหนึ่งนี้จะเป็นจุดที่ต่อกระดาษอย่างต่อเนื่องนะครับเพราะว่าจะต้องจัดพิมพ์ไม่ให้หยุด จะมีกระดาษจำนวนมหาศาลครับประมาณเก้าร้อยตันด้วยกันนะครับ ที่จะใส่เข้าไปในเครื่องผลิตหนังสือพิมพ์ซึ่งเป็นกระดาษแบบ Newsprint สำหรับหนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับพิเศษ ที่จะวางขาย ยี่สิบ มกราคมนะครับทุกๆคนครับ ด้านหน้าหนังสือพิมพ์ด้านหน้าปกหน้าเนี่ยจะเป็นกระดาษเป็น Newsprint เหมือนกันแต่ว่าเป็น High Bright จะมีความโดดเด่นและแตกต่างกับ เนื้อกระดาษหน้าอื่นๆหน้าในนะครับหลายคนถามว่าวางจำหน่ายวันไหน ย้ำอีกครั้งนะครับจำหน่าย ยี่สิบ มกราคม สองห้าหกศูนย์ กรุงเทพภาคกลางซื้อได้เลยส่วนเหนืออีสานใต้ซื้อได้ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมฉบับวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ราคา สิบ บาทเหมือนเดิม เอาละครับตอนนี้ผมเข้ามาอยู่ภายในอีกหนึ่งจุดนะครับเป็นจุดชั้นหนึ่งก็จะมีเนี่ยครับ ภาพของกระดาษต่างๆมากมายนะครับ แล้วก็ต้องมีการต่อกระดาษ พี่ครับสวัสดีครับตอนนี้เรากำลังทำอะไรอยู่ครับ
กำลังเตรียมต่อกระดาษครับ ติดเทป
ต้อง
การตัดต่อกระดาษ
ต่อเนื่องเลยจะหยุดไม่ได้
ครับผมจนจนกว่าว่ายอดใกล้เคียงแล้วก็จะพอ
ความกว้างความยาวกระดาษเท่าไหร่ครับพี่
ความกว้าง ความกว้างเอ่อมันรวมแล้วหกเอ่อหกสิบหกสิบเอ็ดนิ้ว
หกสิบเอ็ดนิ้ว
อ่า
แล้วความยาวก็คือ
ความกว้างมันอ่าอันนี้แต่ละลูกมันไม่เหมือนกันอันนี้ยี่สิบนิ้วแต่ถ้าธรรมดาทั่วไปสิบแปดนิ้ว
อ๋อ อ๋อแล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่รุ่น
ครับผม ครับ
ก็อันนี้คือที่บอกว่าเป็นกระดาษ newsprint คือแบบนี้เลย
ครับ
อ๋อเนี่ยนะครับกระดาษ newsprint ครับทุกท่านครับ ก็คือเป็นกระดาษเดียวกันกับที่เวลาเราอ่านหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
ครับผม
เหมือนกับที่เราอ่านหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะครับเราก็จะได้เป็นแบบนี้เลย นะฮะ เนื้อกระดาษจะคล้ายๆกัน นะครับ โอ้โห ห้ามหยุดเลยตรงจุดนี้หยุดไม่ได้
ก็คอยดูคอยดูตลอดเวลา
ต้องคอย ถ้าเกิดว่ามีเหตุฉุกเฉินมันไฟดับหรืออะไรอย่างเงี้ยทำไงครับ
มันจะมีระบบ safety ของมันอยู่แล้วไฟตัดแล้วเครื่องเครื่องจะหยุด เครื่องจะหยุด
ครับ
ครับผม
ครับได้ครับขอบคุณมากนะครับนะครับเนี่ยครับเป็น หนึ่งในคลังกระดาษจำนวนมหาศาลนะครับที่เราต้องเตรียมพร้อมเอาไว้ใช้สำหรับการผลิตหนังสือพิมพ์ฉบับพิเศษสามล้านฉบับน้ำหนักหนึ่งล้านกิโลกรัมนะครับ จากจุดนี้ชั้นหนึ่งครับเดี๋ยวผมพาทุกๆท่านนะครับไปดูกันต่ออีกหนึ่งจุด จุดต่อไปที่ผมจะพาไปดูนะครับเป็นปลายทางแล้วครับหลังจากที่ได้มีการนับจำนวนบรรจุหีบห่อเรียบร้อยแล้วมัดห่อเรียบร้อยแล้วนะครับเราจะมาที่บริเวณ จุดที่จะกระจายไปยังสายส่งทั่วประเทศครับอยู่ในชั้นหนึ่งเหมือนกันครับและนี่คือสายพานลำเลียงนะครับเนี่ยครับดูครับ โอ้โห เห็นนะครับคล้ายๆกับ ซี ที สแกนตามสนามบินนะครับ เครื่องสแกน นี่นะฮะ สูงหมุนไปครับหมุนไปหมุนวนไปหมุนวนไปครับหนังสือพิมพ์ก็จะมาตามรางนี้นะครับแล้วก็กระจายไปยังสายส่งต่างๆก็จะมีบรรดาพี่พนักงานไทยรัฐนะครับคอยตรวจเช็ค กระจายเข้าไปยังรถคันต่างๆ นี่นะครับ พี่ครับคันนี้ไปไหนครับ
ไปสนามหลวงครับผม
ไปสนามหลวงทั้งคันเลยไปสนามหลวง
ทั้งครับไปศิริราชแล้วก็พระราชวังด้วยครับ
ไปสนามหลวงโรงพยาบาลศิริราชแล้วก็พระราชวัง
พระราชวังครับผม
ทั้งหมดในคันนี้นะครับประมาณกี่ฉบับได้ครับเนี่ย
สามหมื่นห้าพันฉบับครับ
วันนี้คือนำไปแจก
นี่นำไปแจกเฉพาะคันนี้คันเดียวแล้วมีก็มี
อ๋อแล้วก็ที่เหลือก็จะกระจายไปตามพื้นที่ต่าง
ทั้งหมดประมาณห้าแสนฉบับ
ๆวันนี้
ครับผมเฉพาะตอนนี้ตอนนี้ทยอย
ที่จะทยอย เฉพาะตอนนี้
ตอนนี้
โอ้โหแล้วก็จะไปถึงประมาณช่วงบ่ายๆ
ครับผมต้องไปประมาณล้านล้านล้านห้าแสนฉบับ
ดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมบอกว่าอยากจะได้วันนี้เลยต้องไปรอ
ต้องไปรอพรุ่งนี้ตามแผงพรุ่งนี้ครับผมตอนเช้ารอซื้อตอนตามแผงพรุ่งนี้ตอนเช้า
รอซื้อ แต่อันนี้คือเราไปแจกตามไปแจกฟรี
แจกฟรีครับ
ในพื้นที่ต่างๆที่บอกสนามหลวงศิริราชพระราชวังแจกให้คนทั่วไป
ให้สปอนเซอร์ครับ
อ๋อให้สปอนเซอร์ผู้สนับสนุนด้วยนะครับแต่พรุ่งนี้เนี่ยซื้อได้เลยกำเงินสิบบาทให้แน่นไปที่แผงหนังสือร้านหนังสือราคาเท่าเดิม
สิบบาทเท่าเดิมครับผมหกสิบสี่หน้า
โอ้โหสี่สีทุกหน้า
คืน สี่สิบลูกหน้าคืนกำไรให้ประชาชนครับ
แล้วพี่มีสักหนึ่งฉบับหรือยังครับเนี่ย
ครับมีมีมีไว้แล้วครับ
มีไว้แล้วมีไว้แล้วเหมือนกันนะครับก็เป็นฉบับที่ทุกคนเฝ้าหาแล้วก็รอคอยนะครับนะครับ ไปยังสำนักพระราชวัง นะครับนี่คือสายพานลำเลียงการผลิตนะครับ นะครับ อาคารนี้สูงเก้าชั้นนะครับ คุณผู้ชมที่อยากได้ย้ำอีกครั้งสิบบาทครับราคาเท่าเดิมคืนกำไรให้กับแฟนไทยรัฐทุกคนอ่าฉบับนี้ครับไปไหนครับ ไปสำนักพระราชวังเช่นเดียวกันนะครับ เห็นนะฮะแล้วก็จะเห็นนะครับว่ามีรถอีกหลายคันสายส่งครับพร้อมที่จะ ออกไปยังจุดต่างๆทั่วประเทศ เห็นบอกว่าเหนืออีสานใต้จะซื้อได้ฉบับวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมถูกไหมครับ ทำไมถึงซื้อได้ช้ากว่าฉบับวันที่ ยี่สิบล่ะครับในภาคเหนืออีสานและภาคใต้
เพราะว่ารถรถรถจะออกประมาณเที่ยงคืนหรือตีหนึ่งอ่ะกว่าจะไปถึงกว่าจะจะคัดแยกออกออกจำหน่ายให้ประชาชนอีก
อ่านั่นคือเหตุผลนะครับดังนั้นย้ำอีกครั้งเหนืออีสานใต้วันที่ ยี่สิบเอ็ด ฉบับวันที่ ยี่สิบเอ็ด แนบไปนะครับราคา สิบบาท
จะซื้อได้ตอนบ่ายพรุ่งนี้ก็ได้ครับ อาจจะหาซื้อได้ตอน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 บ่ายๆ
อ๋อ อาจจะหาซื้อได้ตอนบ่ายๆพรุ่งนี้ก็ได้แต่ให้ดูรีบไปดูรีบไปเช็ค
รีบไปดูรีบไปเช็คก่อน
นะครับโอเคครับ
ตามแผง
ขอบคุณมากครับพี่ครับ ทุกท่านครับเนี่ยครับบรรยากาศแล้วทีมงานยังไม่ทิ้งไปไหนนะครับเพราะเดี๋ยวประมาณช่วงเที่ยงเราจะรายงานสดบรรยากาศจากตึก จี โอ แมน ให้ทุกๆท่านได้ติดตามอีกรอบหนึ่งด้วยเพราะว่าวันนี้รับรองว่าเป็นอีกหนึ่งวันสำคัญครับที่เรายังคงเกาะติดกับบรรยากาศวินาทีประวัติศาสตร์ของหนังสือพิมพ์ฉบับประวัติศาสตร์ของไทยรัฐและของอุตสาหกรรมสิ่งพิมพ์ในบ้านเรานะครับ ช่วงเที่ยงพบกันต่อหน้าจอช่อง สามสิบสอง ไทยรัฐทีวีนะครับ ย้ำนะครับหนังสือพิมพ์ฉบับพิเศษ ในวาระ หนึ่งร้อย วันน้อมอาลัยในหลวงภูมิพลวางขายที่แผงหนังสือฉบับวันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ราคา สิบ บาทเท่าเดิมส่วนต่างจังหวัดภาคใต้อีสานภาคเหนือ สามารถอาจจะลองไปหาซื้อหาดูได้ในช่วงบ่ายๆวันพรุ่งนี้ของฉบับวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมเพราะต้องใช้เวลาในการขนส่งเดินทางด้วยขอบคุณทุกท่านครับและเราพบกันใหม่ในอีกประมาณสักช่วงข่าวเที่ยงไทยรัฐทีวีครับ